ครับกับเรียนท่านเลขาท่านผู้บริหารระดับสูงท่านผู้อำนวยการเขต พี่น้องข้าราชการครูสังกัดสพฐที่เคารพทุกท่านครับ คงขออนุญาตต่อเนื่องจากท่านรองกวินเกียรติที่ท่านได้นำเสนอเมื่อสักครู่ จากที่ท่านเลขาธิการ ท่านได้ปรารภให้ ตัวกับผมเองซึ่งรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องการจัดการศึกษาของมัธยมศึกษาร่วมกับผู้อำนวยการไพฑูรย์จารุสารนะครับผู้อำนวยการสมป.ซึ่งท่านได้ปรารภว่า เด็กไทยอยู่ที่ใดเรียนรู้ได้ทั่วไทยและก็ทั่วโลก ทั้งนี้จะต้องให้โอกาสและก็ลดความเหลื่อมล้ำ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ และก็ประหยัดและก็มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับนั้นในส่วนของ สำนักมัธยมปลายโดยท่านผู้อำนวยการไพฑูรย์จารุสารได้ตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะ ได้ทดลองรูปแบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์แบบเครือข่าย นะครับหลายสถานศึกษาร่วมกัน ทั้งนี้จะแบ่งงานออกเป็น3กลุ่มคือในส่วนของสำนักมัธยมปลาย ก็จะเป็นผู้ประสานจัดการกำกับติดตามประเมิน รายงานและก็จัดทำตัวแพลตฟอร์มกลางของสพฐและก็เรียกกระบวนการดำเนินการในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ นี่ว่า OBEC ออนไลน์ และได้ดำเนินการสรรหาโรงเรียน ต้นแบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ซึ่งขณะนี้ มีโรงเรียนต้นแบบที่จะร่วมโครงการกับเราซึ่งเกิดจากการสำรวจและ20โรงเรียนและก็สพม.ต้นแบบ นะครับ OBEC ออนไลน์อีก10สพม.ต้นแบบ ซึ่งทางสพม.ต้นแบบขณะนี้ ได้สำรวจและก็ได้รายงานเข้ามาแล้วว่าทางสพม.มีนวัตกรรมในการที่จะขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ซึ่งเราได้แบ่งเป็นภูมิภาคดังต่อไปนี้นะครับ ภาคเหนือมีเชียงใหม่เชียงราย ภาคกลางและกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะครับก็จะมีสพม.กรุงเทพ2แล้วก็สพม.นนทบุรี ภาคอีสานมีสพม.ขอนแก่นสพม.มุกดาหาร ภาค ตะวันตกและภาคตะวันออกจะมีสพม.กาญจนบุรีและก็สพม.ชลบุรีส่วนภาคใต้จะมีสพม.สุราษฎร์ธานีชุมพรและสพม.ตรังกระบี่ครับอันนี้คือ10สพม.ต้นแบบ ซึ่งจะส่งรายชื่อโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการของสพม.เพื่อที่จะส่งให้กับสพป.ในการรวบรวมนำรายชื่อและก็ รายละเอียดการจัดการเรียนการสอนตลอดทั้งลิงก์นะครับเพื่อที่จะส่งเข้าแพลตฟอร์มกลางของสพป.ดำเนินการต่อไป ยังมีโรงเรียนต้นแบบที่ทางสพป.ได้ดำเนินการ ค้นหานะครับจากการสำรวจก็จะมีทั้งหมด 20 โรงเรียนนะครับในจำนวน 20 โรงเรียนก็ครอบคลุมทั้งภูมิภาคทั้งหมดนะครับ ในภาคเหนือก็จะมีโรงเรียนนครสวรรค์ โรงเรียนบุญยวาสวิทยาลัยโรงเรียนชัยนาทพิทยาคม ภาคกลางก็มีของสพม.1 นะครับ มีของกรุงเทพมีเตรียมอุดมศึกษาสตรีวิทยาเทพศิรินทร์โพธิสารพิทยากรศูนย์กุหลาบวิทยาลัยศึกษานารีและทวีธาพิเศษ ส่วนภาคอีสาน ก็จะมีโรงเรียนเบญจมมหาราชอุบลราชธานีโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลอุดรธานี โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยโรงเรียนสุรนารี ภาคใต้มีโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยภูเก็ตวิทยาลัยเบญจมราชูทิศนครศรีธรรมราชภาคตะวันตกและภาคตะวันออกมีพรหมานุสรณ์เพชรบุรีระยองวิทยาคมและโรงเรียนปลวกแดง ทั้ง 20 โรงเรียนและ 10 สพม.นี้จะเป็นต้นแบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์เพื่อที่จะให้โรงเรียนทั่วไทยนะครับในสังกัดมัธยมที่ มีความสนใจที่จะเข้ามาเรียนออนไลน์ร่วมนะครับในวันที่ 1 มิถุนาตารางสอนจะถูกวางพร้อมกับลิงก์และก็โรงเรียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่ หนองคายบึงกาฬสุไหโกลกหรือว่านราธิวาสก็สามารถที่จะเข้ามาเพื่อที่จะดูตลาดวิชาออนไลน์ที่โรงเรียนใหญ่ๆเหล่านี้ที่มีความพร้อมนะครับได้เลือกและก็เข้ามาเรียนแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นตัวแพลตฟอร์มนี้จะจำกัดจำนวนนักเรียนในแต่ละรายวิชาในแต่ละโรงเรียนไว้ด้วยเพื่อไม่ให้เกิดจำนวนที่มากมายอันนี้ก็ในรายละเอียดนั้นทางสมป.จะได้ดำเนินการประชุมชี้แจงโรงเรียนต้นแบบแล้วก็ส่งเอกสารหลักการไปให้กับโรงเรียนต่างๆด้วยนะครับและในขณะเดียวกันตัวผมเองได้ประสานกับ ทางทีมเทคโนโลยีว่าถ้าหากว่าทำมัธยมได้ในส่วนของประถมนั้นก็ควรจะ ได้ทำ ในจุดที่สามารถที่จะเข้ามาเชื่อมและก็สร้างเครือข่ายร่วมกันได้นะครับอันนี้ในส่วนของ เด็กไทยยืนอยู่ที่ไหนเรียนได้ทั่วไทยและทั่วโลกตามนโยบายของท่านเลขาธิการ ในส่วนของอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมรับผิดชอบการขับเคลื่อนกับอีกเรื่องหนึ่งที่ตัวผมรับผิดชอบอยู่เกี่ยวกับเรื่องของศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศหรือ HCEC นะครับ จากการที่ทางกระทรวงศึกษาธิการ ได้มีนโยบายที่จะจัดตั้งศูนย์พัฒนา ศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศทั้ง 77 จังหวัดนะครับซึ่งขณะนี้ ทาง HCEC ส่วนกลางของสพท.เราก็ได้ประสานดำเนินการจัดตั้งศูนย์ในส่วนภูมิภาคทั้งหมดในปี 64 นี้ 185 ศูนย์ทั่วไทยแล้วนะครับเสร็จแล้วก็มีการดำเนินการในการที่จะพัฒนาแล้วก็ทำความเข้าใจกับศูนย์ต่างๆซึ่ง ส่วนมากแล้วจะเป็นศูนย์อีลิกเดิมศูนย์ภาษาอังกฤษเดิมและก็อยู่ในโรงเรียนมัธยมศึกษานะครับโดยมีการจัดประชุมชี้แจงทำความเข้าใจและร่วมจัดการ วางแผนเพื่อที่จะเตรียมการ ขยาย ความร่วมมือและก็ให้บริการแก่พี่น้องข้าราชการครูในสพฐเรานะครับในภาคเหนือดำเนินไปแล้วนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ภาคกลางที่กรุงเทพภาคใต้ที่จังหวัดสุราษฎร์และก็ภาคอีสานตอนบนอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ยังเหลืออีกหนึ่งภูมิภาคคืออีสานตอนล่างนะครับซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้ได้กำหนดไว้ที่จังหวัดอุบลราชธานีขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่างการตัดสินใจและรอสถานการณ์ว่าจะใช้การประชุมชี้แจงทางออนไลน์หรือว่าจะรอจนกว่าสถานการณ์จะยุตินะครับและในขณะเดียวกันสิ่งสำคัญ ก็คือภารกิจหน้าที่ของศูนย์ในระดับจังหวัดขณะนี้กำลังเสนอคณะกรรมการระดับจังหวัดให้ท่านเลขาธิการลงนามและก็ขอความร่วมมือไปยังผู้อำนวยการ ในสังกัดสพฐทั้งประถมและมัธยมนะครับในจังหวัดนะครับว่าท่าน มีศูนย์ HCEC ประจำภูมิภาคประจำจังหวัดแล้วขอให้ท่านได้ใช้ประโยชน์จากศูนย์ให้คุ้มค่านะครับเพราะบุคลากรของเราได้รับการพัฒนาและก็ทำความเข้าใจแล้วและขณะนี้ทางสพฐ ได้จัดสรรงบประมาณการจัดหาระบบคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์สำหรับศูนย์การเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะครับในโครงการของศูนย์อีลิกเดิมแต่ก็ไปใช้ในศูนย์ของ HCEC ซึ่งได้มอบอำนาจให้กับทางท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตเป็นผู้ดำเนินการนะครับทำ e-bidding ก็ขอเรียนว่า งบประมาณจำนวนนี้มีจำนวนมากนะครับในแต่ละศูนย์ก็ขอให้ท่านผู้อำนวยการเขตได้ศึกษาและก็ดำเนินการให้เป็นไปโดยความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับโปร่งใสแล้วก็มีปัญหาใดๆก็ขอให้ประสานกลับเข้ามาทางสพฐนะครับเพื่อที่จะได้ช่วยกันหาวิธีการเพราะว่าขณะนี้ทางสพม20 สพมที่ตั้งใหม่นะครับที่มีผู้อำนวยการโรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตท่านก็บอกว่าถ้าจะรอให้ผู้อำนวยการเขตคนใหม่ตัวจริงมาจะดีไหมทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับภารกิจก็คือสิ่งที่ต้องปฏิบัตินะครับเมื่อได้รับการโอนแล้ว คาดว่า ถ้าส่วนใดที่ท่านจะต้องดำเนินการไว้ก่อนก็ต้องดำเนินการนะครับอันนี้ในส่วนของ HCEC ครับ ครับในส่วนของสพรและก็นิติการนะครับที่ผมได้ดูแลอยู่ ก็ขอนำเรียนด้วยความเคารพครับว่าขณะนี้เรื่องของการร้องเรียนก็ดีเรื่องของการนำเสนอเพื่อที่จะให้ทางเขตพื้นที่ได้กำกับติดตามและก็ดำเนินการนะครับด้วยความเด็ดขาดและกล้าหาญก็ดีนะครับก็ขอเรียนว่า ไม่อยากจะให้เกิดสถานการณ์ใดๆกับเด็กนักเรียนหรือกับครูของเราเลยนะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการมีอำนาจและการใช้อำนาจด้วยเท่าที่ได้ดูภาระของ งานกฎหมายนะครับที่เข้ามาส่วนหนึ่งที่สำคัญกับผู้บริหารก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการและการใช้อำนาจทั้งนี้ก็อยากจะฝากท่านเขตนะครับด้วยกำกับทางท่านผู้อำนวยการเพราะว่าขณะนี้เรามีผู้อำนวยการที่เข้าสู่ระบบของเรานะครับในระยะเวลา 1-2 ปีที่ผ่านมานี่เป็นจำนวนมากนะครับนั้นก็มีเรื่องที่ร้องเรียนเข้ามาในประเด็นเรื่องของการบริหารจัดการและการใช้อำนาจเป็นสำคัญ ในส่วนที่เกี่ยวกับคุณครูนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ พฤติกรรมของครูและการลงโทษนักเรียนตรงนี้ก็มีเข้ามาเยอะนะครับนั้นก็ขอฝากเรียนว่าวันนี้เราไม่สามารถที่จะ ลงโทษที่เกี่ยวข้องกับ ร่างกายของเด็กได้เลยถ้าหากว่าเมื่อใดก็ตามเกิดสถานการณ์อย่างนี้นะครับทางโลกออนไลน์นี้จะเข้ามาทันที เมื่อทางโลกออนไลน์เข้ามาแล้วเนี่ยทางเราก็จะต้องดำเนินการประสานจัดการเรื่องนี้ให้ยุติโดยเร็วเพราะถ้าอย่างนั้นมันก็จะไม่ตอบสนองสถานศึกษาปลอดภัยนะครับนั้นเรื่องบางเรื่องที่เกิดขึ้นจำเป็นที่จะต้องใช้ความ เด็ดขาดและกล้าหาญของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนก็ดีท่านผู้อำนวยการเขตก็ดีนะครับอย่างที่ท่านเลขาได้นำเรียนเมื่อเช้า ในส่วนของสพม.ที่ตั้งใหม่นะครับแล้วก็สพม.เดิมทั้ง62สพม.ก็อยากนำเรียนอย่างนี้ครับ ในสพม.ตั้งใหม่อีก20สพม.นี้นะครับคาดว่าเกี่ยวกับเรื่องของกรอบอัตรากำลังที่กคศ. ท่านได้มีมติไว้แล้วขณะนี้อยู่ในระบบงานธุรการถ้าหากทุกอย่างเรียบร้อยก็สามารถที่จะ เสนอให้กคศ.ให้ความเห็นชอบกับบุคคลที่จะเข้าสู่ดำรงตำแหน่งในแผนที่วางไว้ก็คงจะเสร็จสิ้นไม่น่าจะเกินเดือนมิถุนายนนะครับ ส่วนสพป.ซึ่งขณะนี้ก็มีกระแสเข้ามาว่าทำไมทางสปท.ล่าช้าในการที่จะแต่งตั้งสพป.ที่ว่างก็ขอเรียนว่าในกระบวนการในการที่ว่างเนี่ยว่างก็จริงนะครับแต่ว่าในกระบวนการทางข้อกฎหมายและวินัยเนี่ยมันยังมีวิธีการที่ต่อเนื่องซึ่งอาจจะต้องชะลอและก็ดูความเหมาะสมกับกาลเวลานั้นก็ขอให้ ทุกท่านนะครับได้ตระหนักและก็เข้าใจว่าทางสปท.ไม่ได้นิ่งนอนใจในการที่จะดำเนินการเรื่องการบริหารงานบุคคลและสิ่งใดที่เราสามารถที่จะดำเนินการให้ได้นะครับเพื่อประโยชน์สูงสุดของพื้นที่นะครับทางสปท.จะรีบดำเนินการ ก็ขอนำเรียนในภาระที่เกี่ยวข้องไว้เพียงเท่านี้ครับกราบขอบพระคุณครับ